มีใครนึกภาพออกไหมคะว่าไปเที่ยวยุโรปรอบเดียวจะเที่ยว สาม ประเทศฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์และอิตาลีได้ยังไง
ทริปนี้แหละค่ะ
ค่ะเราจะพากันไปครบเลยนะคะ ทั้งเมืองโรแมนติกและหิมะบนยอดเขาบวกกับทะเลสาบสวยๆ แบบอิตาเลียนแท้ๆเลย แล้วเที่ยวครบแบบนี้นะคะ เราใช้เวลาเพียงแค่ เจ็ด วัน สี่ คืนเท่านั้นแหละค่ะ บินหรู full service กับเอมิเรตมีงบเริ่มต้นเพียง หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ทริปนี้นะคะเราจะพาทุกคนเริ่มต้นที่ฝรั่งเศสค่ะ พาไปล่องเรือแม่น้ำแซน แล้วก็เดินเล่นชิลๆถ่ายรูปกับหอไอเฟล แลนด์มาร์คในฝันของคนหลายคนเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็พาทุกคนไปเช็คอินที่สวิตเซอร์แลนด์ต่อเลยค่ะ
ค่ะ
พาไปขึ้นกระเช้าจุงเฟานะคะ ที่มีวิวหลักล้าน แล้วก็พาไปชมถ้ำน้ำแข็งสุดตระการตา
แล้วพาทุกคนมาปิดทริปที่อิตาลีนะคะ เช็คอินที่มิลานเมืองแฟชั่นและวิวสุดโรแมนติกที่ทะเลสาบโคโมมีน้ำใสราวกับกระจกนะคะ
ที่
แล้วก็โอบล้อมด้วยภูเขาและหมู่บ้านที่อบอุ่นมากๆเลย
แล้วทริปนี้นะคะเรามีวันเดินทางหลายรอบมากๆเลยค่ะทุกคนเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด ตุลาคม หกแปด นี้นะคะ แล้วใครรอรอบสิ้นปีนะคะ ก็นี่เลยค่ะเดือนพฤศจิกายนนี้เราเริ่มกันตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน และมีรอบเดือนธันวาคม คือวันที่ สี่ถึงสิบ ธันวาคม ส่วนใครอยากข้ามปีก็มีนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด ถึงหก มกราคม หกเก้านี้ค่ะ
ใครอยากเที่ยวยุโรปแล้วได้โมเมนต์แบบนี้รีบจับจองกันมาเลยนะคะ